ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา วันนี้ครับคุณวุฒิส่งชื่อเรื่องมานะครับชื่อเรื่องว่าเด็กหญิงซอ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่คุณวุฒิได้ยินได้ฟังมาจาก
พี่ชายครับ
จากพี่ชายนะครับพี่ชายเล่าให้ฟังว่ายังไงเชิญเลยฮะ
ครับก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่เป้อีกครั้งนะครับ สวัสดีแอดมิน อ่าทีมงานก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก็สวัสดีแฟนๆรายการก๊อกก๊อกก๊อกทุกท่านครับผม
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ชายผมครับตาหุยเขาเล่าให้ฟังตอนสมัยที่เขาเรียนอยู่ ประถมอะครับผม
ครับ
คือเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องเด็กหญิงซอเด็กหญิงซอที่มาจากเรื่องนี้ก็คือว่า คำว่าซอที่เป็นภาษาเขมรครับพี่เป้
อืม
แปลว่าขาวครับ
ขาวเออ
ครับ สาเหตุที่เด็กหญิงซอก็คือพี่ซอที่เขาเป็นรุ่นพี่ของตาหุยครับผม เป็นผู้หญิงคือแกเป็นคนเผือกอะครับตัวขาวทั้งตัวเลย เขาก็เลยเรียกว่าชื่อซอซอ
เออเออ
ครับ คือตาหุยบอกว่าสมัยนั้นน่ะ นอกจากพี่ซอแล้วก็คือเหมือน ที่โรงเรียนน่ะมีครูใหญ่คนใหม่เข้ามาเป็นครูใหญ่อยู่ที่โรงเรียนนะครับผมแกเข้ามาแล้วแกก็เหมือนแกเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆในโรงเรียนเยอะครับคือจาก
ครับ
ครูสมัยก่อนอ่ะจะชอบทำโทษเด็กคือใช้การตีไงครับพี่เป้
อืม
แต่พอผอท่านไอ้ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็คือครูมงคลน่ะแกมาเป็นครูใหญ่ที่เนี่ยแกก็เรียกประชุมคุณครูแล้วแกบอกว่าแกไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงกับเด็ก
ครับ
คือมีอะไรก็ให้พูดคุยกันด้วยเหตุผลถ้าเด็กมันไม่เกินเลยจริงๆก็จะไม่ไม่จะไม่ให้ทำโทษโดยการตีครับผม
อืม
ทีนี้พอมันครูเขาไม่ไม่ตีเด็กเด็กมันก็อยากมาโรงเรียนสิครับ
ครับ
เออเด็กก็ชอบมาโรงเรียนกันแล้วที่สำคัญคือครูมงคลเนี่ยแกมาอยู่และแกพัฒนาโรงเรียนไปในทางที่ดีเยอะครับแกเข้าถึงชุมชน ในหมู่บ้านเวลามีงานมีอะไรครูมงคลก็จะไปช่วยตลอดอะครับผม
ครับ
คือได้ใจคนในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเออได้ใจพวกผู้ปกครองว่าเออครูเข้าถึงชุมชนอะไรเงี้ย ช่วยเหลือเด็กยากไร้มีอะไรแต่ละอย่างคือเยอะอะครับผม
อืม
ก็ แต่แล้วจาก เหตุการณ์ที่ว่าเออครูมงคลดูเหมือนจะเป็นคนดีเป็นพ่อพระอะครับผม
ครับ
อยู่วันหนึ่งมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาครับผม ปรากฏว่าวันนั้นก็คือพี่ซอแกร้องห่มร้องไห้มาที่โรงเรียนมากับพ่อของแกก็คือลุงพลนะครับผม
อืม
พอลุงพลมาถึงก็มาเอะอะโวยวายว่า ครูมงคลนะครับผม ทำพี่ซอท้องครับ
โอ้ย เออ
นี่มันก็มีเรื่องมีราวกันคือครูมงคลแกบอกแกไม่ได้ทำแกไม่ยอมรับท่าเดียวเลยว่าแกไม่ได้ทำแต่ คือลุงพลแกก็โวยวายว่าเออเนี่ยเป็นคนทำให้ลูกสาวแกท้องแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
เดือดร้อนต้องเออตามผู้ใหญ่บ้านอะไรมาคือมาไกล่เกลี่ยมาพูดคุยกันนะครับผม พอชาวบ้านผู้ปกครองเขาได้ยินกันเขาก็เป็นห่วงครูมงคลกันเขาก็รีบมาที่โรงเรียนมา ฟังมาอะไรครับผม
ครับ
นี่ชาวบ้านส่วนมากอ่ะคือเขาในสายตาของพวกเขาครูมงคลคือเป็นคนดีอะครับผม
อืม
เขาก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่ครูมงคลสิ่งที่ลุงพลพูดมาจะเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
เขาก็ด่าหาว่าครูมงคลอ่ะปั้นเรื่องหลอก เหมือนจะมาเรียกเอาเงินครูมงคลอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าพี่ซอแกก็ไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไปก็คือว่า มันผิดแปลกจากคนอื่นอ่ะ คือตัวแกขาววอกเลยอะไรเงี้ยครับเป็นคนเผือกเงี้ยเออครูมงคลจะมาเอาหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
ไปมาพอไก่เกลี่ยไปไก่เกลี่ยมาเหมือน <coughs> มัน กลายกลายมาเป็นว่าฝ่ายลุงพลกับพี่ซอผิดนะครับ เหมือนจะมาใส่ร้ายป้ายสีครูมงคลอะไรเงี้ย
ครับ
ทางลุงพลแกก็เลยแบบ ต้องกลับ พาพี่ซอกลับบ้านไป และหลังจากเหตุการณ์นั้นขึ้นมาก็คือเหมือนพี่ซอแกก็เศร้าคือเหมือนเงียบขรึมเก็บตัวยิ่งกว่าเดิมมาโรงเรียนก็แทบไม่พูดไม่จากับใครอะครับผม
อืม
อืม ส่วนลุงพลเองก็ เมา ทุกวันนะครับเหมือนแกก็เป็นคนขี้เมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปปรากฏว่า ประมาณสักสามสี่วันนะครับผม ปรากฏว่าพี่ซอแกหายตัวไปครับ
อืม
หาไม่เจอ ก็ช่วยกันตามหาระหว่างที่ตามหาก็มีเด็กนักเรียนร้องเอะอะโวยวายมาตามคุณครูครับที่โรงเรียนบอกว่า มีคนตกน้ำมีคนตกน้ำครับผม
อา
พวกครูก็ไปดูที่สระน้ำที่โรงเรียนปรากฏว่าไปเห็นมี เหมือนเด็กนักเรียนอะลอยขึ้นมาครับผมจากน้ำก็เลยครูก็เลยลงไปเอาปรากฏว่ามันเป็นพี่ซอครับผม
โอ๊ย อ้อ
คือจมน้ำเสียชีวิต ก็เลยต้องเออมีเด็กตายก็เรียกแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจมาอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็มาดูทีนี้เขาก็สันนิษฐานว่า พี่ซอน่าจะฆ่าตัวตายด้วยจากเหตุการณ์ที่ว่ามีเรื่องราวอะไรกับครูมงคลนี่แหละครับ
อืม
ครับทีนี้ก็เออ พอด้วยความที่ว่าพี่ซอแกก็ไม่มีญาติที่ไหนนอกจากลุงพลที่เป็นพ่อคนเดียวใช่ไหมครับ พอหลังจากงานศพพี่ซอเขาซอเสียชีวิตครูมงคลแกก็เออรับเป็นพ่องานเป็นเจ้าภาพให้ช่วยงานศพต่างๆตลอดทั้งงานอ่ะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เห็นครูมงคลกระทำอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งแบบคือชาวบ้านเขาก็ยิ่งรักยิ่งเทิดทูนครูมงคลเลยครับเพราะ
ครับ
เพราะว่าดูซิขนาดพ่อเด็กกับเด็กมันหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีครูครูยังไม่โกรธไม่แค้นเลยอะไรเงี้ยยังมาช่วยเป็นพ่องานจัดงานศพงานอะไรให้
อืม ครับ
มันก็ยิ่งได้ใจชาวบ้านไปใหญ่เลยครับพอหลังจากเหตุการณ์นี้หลังจากงานศพพี่ซอผ่านไปก็เรื่องราวก็กลับสู่ภาวะปกติครับผมจนผ่านมาได้ประมาณสักเดือนสองเดือนก็ครูมงคลพอดีคนในหมู่บ้านเขาจะบวชอะครับผมครูมงคลเขาก็ไปช่วยงาน
อืม ครับ อืม
พอไปช่วยงานระหว่างช่วยงานก่อนที่ครูมงคลแกจะกลับครับปรากฏว่าลุงพลแกเมาแอมาจากไหนไม่รู้ครับ
อืม
มาถึงแกก็มาหาเรื่องครูมงคลครับมาชี้หน้าด่าครูมงคลว่าครูมงคลเป็นคนทำให้พี่ซอต้องฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยครับผม
เอ อ ๆ ๆ
ด่าว่าครูมงคลแล้วก็แบบเหมือนจะเข้ามาทำร้ายครูมงคลนะครับ
ครับ
แต่ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์อยู่เขาก็รีบมาช่วยห้ามมาอะไรครับผมแล้วเหมือนก็เหมือนแกลุงพลแกก็เมาแกพยายามจะดิ้นจะมาทำร้ายครูมงคลให้ได้ก็เหมือนชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจเขาก็เลยใช้กำลังไปนิดนึงอะครับจนลุงพลแกก็สลบไป
อืม ครับ
ทีนี้ชาวบ้านเขาจะถามครูมงคลว่าจะเอายังไงจะแจ้งความแจ้งอะไรไหมชาวบ้านเขาจะเป็นพยานให้ว่าเออลุงพลตั้งใจจะเข้ามาทำร้ายครูมงคลอะไรเงี้ยแต่ครูมงคลแกบอกไม่เป็นไรครับแกไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากเอาความเพราะลุงพลแกเมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืมชาวบ้านเขาพูดดูซินี่ขนาดคนมันจะมาทำร้ายเขายังไม่โกรธแค้นอะไรเลยเนี่ยมันก็ยิ่งคือภาพพจน์ของครูมงคลมันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกอะครับ
อืม
เออทีนี้ก็ตัวครูมงคลแกก็กลับบ้านไปส่วนลุงพลที่สลบก็ชาวบ้านก็พากันแบกกลับไปส่งที่บ้านหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปครับปรากฏว่าเหมือนคนในหมู่บ้านนั้นไม่เจอหน้าลุงพลเลยเหมือนลุงพลหายเงียบไปเลย
อา
คือหายไปเป็นอาทิตย์ปกติลุงพลแกต้องมาร้านค้าทุกวันเนี่ยเพื่อจะมาซื้อเหล้ากินครับแต่นี่คือชาวบ้านก็ไม่เห็นพ่อค้าแม่ค้าร้านขายของก็ไม่เห็นลุงพลมาก็แปลกใจพอหายผ่านหายไปได้สักมาอาทิตย์หนึ่งทีนี้ได้บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของลุงพลนะครับ
ครับ
พี่เป้
อืม
เขาได้กลิ่นเหม็นมันกลิ่นเหม็นเหมือนมีอะไรตายเหมือนเน่าอะครับผม
อา
แล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันมาจากทางบ้านของลุงพลนะครับ
ๆ ครับ
เขาก็ไปเลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็เกณฑ์คนมาดูมาก็ปรากฏว่าเห็นบ้านของลุงพลมันปิดเงียบอยู่ครับเขาก็เลยเปิดประตูขึ้นไปพอเปิดประตูเข้าไปแค่นั้นแหละครับผม
อะไร
สิ่งที่ทุกคนเห็นคือบางคนคือใจไม่แข็งพอนี่แบบแหกปากร้องลั่นวิ่งหนีไปเลยอ่ะส่วนคนที่ยืนอยู่ก็ยืนตาค้างอะครับ
เออๆ
เพราะที่เขาเห็นก็คือเห็นเป็นร่างของลุงพลนะครับผม
ลุงพล เออ
ผูกคอตายขึ้นอืดแบบตัวแบบพองมาแล้วครับ
เฮ้ย
และพอจังหวะที่ว่าผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านเปิดประตูเข้าไปอ่ะ เห็นร่างลุงพงที่มันพองมันบวมใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วปรากฏว่าร่างนั้นมันก็หลุดลงมา ตกมาตรงพื้นแล้วเพ่
เออ
ในสภาพที่มันพองแล้วก็น้ำเหลืองน้ำหนองมันก็แตกมันก็ฟุ้งก็เหม็นเนี่ย
เออ
โดยที่ว่าส่วนหัวยังติดอยู่กับเชือกอยู่ครับผม้
โอ ครับ
ทีนี้ก็เออแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจอะไรก็เขามาชันสูตรเขามาดูก็น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะ คือเป็น ด้วยเมาด้วยอะไรด้วยหรือเปล่าก็คือเหมือนแกฆ่าตัวตัวตายเองอะครับผม
อืม
พอหลังจากงานคือลุงพลเสียก็แกก็ไม่มีญาติพี่น้องอะครับพี่เป้
ครับ
ก็เป็นครูมงคลนี่แหละครับที่มาเป็นเจ้าภาพเป็นคน จัดงานให้
อืม
โอ้ทางนี้ชาวบ้านเขาก็สรรเสริญกันใหญ่เลยโอ้โหครูมงคลนี่พ่อพระจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็อืม หลังจาก ผ่าน งาน ศพของลุงพลไปก็ ก็มาถึงเวลาช่วงเรียนตามปกติครับแล้วก็มีอยู่ ตอนนั้นคือพี่หุยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ว่าต้องเข้าค่ายลูกเสือครับพี่เป้
ครับ
ก็เรียนบ้านนอกแล้วเข้าค่ายเขาก็ไม่ได้ไปเข้าค่ายที่ไหนหรอกครับเขามาเข้าค่ายที่โรงเรียนนี่แหละ แล้วระหว่างที่เข้าค่ายคือตกเย็นก็ลูกเสือก็กำลังหุงหาอาหารทำกับข้าวกินกันอยู่ครับ ปรากฏว่าระหว่างที่พี่หุยทำกับข้าวก็คุยคุยกันก็อยู่กับ เพื่อนนักเรียนด้วยกันนะครับผมเพื่อนลูกเสือด้วยกัน คือโรงเรียนของพี่หุยอ่ะพี่เป้มันจะมีอาคารเรียนสองอาคารครับพี่เป้
ครับ
อาคารหนึ่งเป็นอาคารปูนครับผมอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารไม้
อืม
อาคารของอาคารปูนนี่จะเป็นของชั้นปเด็กเล็กถึงชั้นปสี่ครับ
ครับ
ส่วนอาคารไม้ก็คือเหมือนจะเป็นสองของชั้นปห้าปหกก็คือจะเป็นเหมือน ด้านบนเป็นเป็นไม้ส่วนข้างล่างก็จะยกยกพื้นขึ้นสูงนะครับผม
ครับ
คือสูงประมาณสัก สามเมตรสี่เมตรได้แล้วก็จะมีระแนงกั้นกันเด็ก เด็กตกครับ
อืม
ปรากฏว่าพี่ฮุยแกเห็นเหมือนครูมงคลแกเดินเม่อๆลอยๆครับผม
อา ๆ
คือจริงๆก่อนนะก่อนหน้าเนี้ย รู้สึกว่าทั้งครูทั้งเด็กนักเรียนคือเขารู้สึกแปลกครูมงคลจะเปลี่ยนไปครับเหมือนแก เหมือนบางทีแกก็เหมือนเพ้อลำพันอะไรคนเดียวครับเหมือนคนแบบสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ครับ
อืม นี่ตอนนั้นแกก็เห็นเหมือนครูมงคลเดิน เหม่อเดินเหม่อแล้วก็เดินขึ้นไปตรงอาคารชั้นของปชั้นปห้าปหกครับ พี่หุยก็เห็นเขาก็เรียกให้เพื่อนลูกเสือ ด้วยกันดูพอดูดูเอ๊ะก็ว่าครูมงคลเดินอาการแปลกๆก็ไปเรียกครูครูก็มาดู เห็นเหมือนมันจะไม่ชอบมาพากล พวกครูพวกนักเรียนก็รีบวิ่งไปเรียกครูมงคลนะครับผมแต่ด้วยความ ที่ว่า ไอ้ตรงที่ตั้งแคมป์กับไอ้ตรงอาคารน่ะมันก็ห่างกันประมาณ สามสิบกว่าเมตรนะครับกว่าจะวิ่งถึงนั่นน่ะ
ครับ
กดว่าพอครูมงคลแกขึ้นมาถึง อาคารชั้นบนนะครับแกก็ขึ้นไปบนระแนงอ่ะ
อา
แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดอะครับพี่เป้
อะไร
อยู่ๆครูมงคลแกก็ทิ้งตัวลงมาครับโดยสภาพที่เอาหัวปักลงมา
โอ๊ย เออ
แล้วก็ตกมากระแทกพื้นมันสูงประมาณ สามสี่ เมตรได้ครับ
ครับ
พอตกลงมาเสียงดังกรอบ
อืม
ก็ทุกคนวิ่งไปถึงก็คือมุงครูมงคลเสียชีวิตแล้วครับคอหักตายคาที่เลย
อืม ครับ
แต่ระหว่างที่กำลังชุลมุนดูครูมงคลตอนนั้นเหมือนพี่หุยเขานึกเขารู้สึกเหมือนเมียเขาแปลกเอะใจอะไรบางอย่างแกก็ เงยหน้าช่วงแวบหนึ่งแกเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนตรงที่ว่าครูมงคล แกกระโดดลงมาครับ
อา
แกเห็นเป็นเงาร่างเหมือนคนสองคนยืนซ้อนกันอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
เงาร่างหนึ่งเป็นเงาร่างของผู้คล้ายๆเงาร่างผู้ชายตัวสูงๆดำๆแต่เงาร่างอีกเงาร่างหนึ่งแกจำได้เลยมันเป็นเงาร่างของพี่ซอครับ
พี่ซอ เออ ๆ
ครับ ทีนี้พอหลังจากครูมงคลเสียชีวิตชาวบ้านเขาก็จัดงานศพให้ครับจัดให้แบบยิ่งใหญ่เลยเพราะว่าเหมือนเป็นพ่อพระอะไรเงี้ย
ครับ
พอจัดระหว่างที่จัดงานศพคืนแรกครับที่พระสวดชาวบ้านก็พากันไปนั่งฟังปรากฏว่า อยู่ๆนายตำรวจท่านหนึ่งก็มาในงานครับคือนายตำรวจท่านเนี้ยเขามา ตอนที่ว่า แจ้งตอนที่ว่าเจอศพของพี่ซอจมน้ำครับนายตำรวจท่านนี้เป็นคนมา
เออ
คือมาทำคดีของพี่ซอนี่แหละ
ครับ
คือนายตำรวจท่านนี้แกมาแต่แกไม่ได้มาคนเดียวครับแกมากับ พี่ผู้หญิงอีกคนตอนนั้นพี่ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณครับพี่คุยกันบอกว่าสักสิบเจ็ดสิบแปดได้ครับ
โอ้โฮ เออ
แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าหกขวบอะครับ
ครับ
ก็เห็นเออนายตำรวจท่านนี้ก็เห็นเด็ก เห็นพี่ผู้หญิงคนนี้กับเด็กผู้ชายคนนี้มาทำพิธีเออ คือมาไหว้ศพ แต่สิ่งที่ทำให้คนในงานเขาซุบซิบซุบซิบกันนะครับผม
อืม ๆ
เพราะว่าน้องเด็กผู้ชายคนนี้หน้าตาแบบ คือหน้าตาคล้ายคือเหมือนเหมือนครูมงคลมากอะครับผม
เออ เออ เออ
ทีนี้ก็เลยเออถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ชาวบ้านเขาก็เลยมาถามไถ่ว่าเออคือคนบ้านนอกเนาะเขาก็คนแปลกหน้ามาเขาก็สอบถามเออเป็นใครมาจากไหนอะไรเนี่ยเขาไปสอบถามเขาก็มาถามอะไรเนี่ย พอทุกคนได้รู้ความจริงมันอึ้งยิ่งกว่าครับผม
อะไร มันยังไงอะ
พี่ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นแม่ของน้องผู้ชายคนเนี้ยครับ
เออ
และน้องผู้ชายคนเนี้ยเป็นลูกแท้ๆของครูมงคลครับผม
อืม
เป็นลูกที่เกิดโดยไม่โดยความไม่เต็มใจของพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ
อา ๆ
พี่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเมื่อหกเจ็ดปีก่อนอ่ะครูมงคลเขาก็เคยเป็นครูใหญ่สอนที่โรงเรียนของพี่ผู้หญิงคนนี้ตอนนั้นพี่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ชั้นป หก แล้วก็ครูมงคลแกก็จะพักอยู่ในบ้านพักครูในโรงเรียนแหละครับ
ครับ
แล้วพอเลิกเรียนแกก็จะให้พี่ผู้หญิงคนนี้ไปทำความสะอาดบ้านให้
อ๋อ
แล้วมาวันหนึ่งก็พี่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปทำความสะอาดแล้วปรากฏว่าครูมงคลแกก็ ปลุกปล้ำข่มขืนพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ
อืม
แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยมาเรื่อยมาจนพี่ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้อง
อืม
พอพี่ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้อง ครูมงคลเขาก็ให้เงินก็คือเหมือนว่าให้ไป
ปิดปากเงี้ยเหรอ?
ครับคือให้ไปเอาเด็กออกอะไรอย่างเงี้ย
เออๆอ๋อ
แล้วห้ามบอกว่าเป็นลูกของแก และด้วยความที่ว่าเหมือน พี่ผู้หญิงคนนี้คือทางบ้านก็ฐานะยากจนก็ แล้วเมื่อด้วยความที่ว่าแกกลัวคือไม่กล้าจะไปสู้รบปรบมืออะไรกับครูมงคลอะไรเงี้ยคือคนบ้านนอกเขาคิดนะครับ
ครับ
เขาก็เลยแต่ด้วยความที่ว่าเออจะไปเอาเด็กออกสมัยนั้นก็ไม่รู้จะคือมันก็กลัวบาป
อืม
ก็เลยปล่อยท้องจนคลอดออกมาครับแล้วก็เลี้ยงโดยที่ว่า ไม่บอกใครว่าเป็นลูกของครูมงคล
ครับ
แต่บังเอิญว่าคือว่านายตำรวจท่านเนี้ย ที่แกได้พาพี่ผู้หญิงคนนี้มาเพราะว่าแกตอนที่แกมาเจอศพของ พี่ซอครับ
อา
แกตรวจดูศพแกลักษณะคล้ายๆเหมือนพี่ซอไม่ได้ฆ่าตัวตายครับ
อา
พอแกเห็นตรงไอ้ ตรงคอข้างหลังอะครับท้ายทอยอะครับ
ครับ
ลักษณะเหมือนมีมือ ของผู้ใหญ่อะครับบีบต้นคอพี่ซอ แกเลยสงสัยคิดว่ามันน่าจะเป็นการฆาตกรรมอะไรเงี้ยแกก็สืบสืบสืบเรื่อยมาครับจนสืบจนมาได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทีนี้พอหลังจากทุกคนรู้ความจริงว่าเออเด็กคนเนี้ย เป็นลูกของพี่ซอแล้วอะไรเอาแล้วเอาเป็นลูกของครูมงคลเอาแล้วทีนี้ก็ มาสงสัยเรื่องพี่ซอที่ว่าพี่ตกลงพี่ซอท้องจริงไหมท้องกับครูมงคลจริงไหมอะไรเงี้ย
เออ ๆ ครับ
ทีนี้นายตำรวจท่านเนี่ยก็เรียก พี่ผู้ชายที่เป็นเด็กนักเรียน ห้องเดียวกับพี่ซอครับ
ครับ
พี่คนนี้ชื่อว่าพี่เสิร์ช
อืม
<coughs> ให้ออกมาพูดความจริงให้ทุกคนฟัง ตอนแรกพี่เสิร์ชแกก็กึกอึกกักแกก็ไม่กล้าพูดแกก็กลัวแต่ทีนี้นายตำรวจท่านนี้ก็บอกพูดมาเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนายตำรวจท่านนี้จะช่วยไม่ไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
พี่เสิร์ชก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันนั้นอ่ะ พอหลังจากเลิกเรียนที่ทุกคนกลับบ้านไปหมดแต่พี่เสิร์ชแกยังไม่ได้กลับไงครับผม
อือ ๆ
ด้วยความที่ว่าสระน้ำหลังโรงเรียนนะครับมันมีต้นขี้เหล็กอยู่เยอะอ่ะพี่เป้
อา ๆ
แกก็เลยไปเก็บขี้เหล็กเก็บยอดขี้เหล็กเพื่อจะเอามาให้แม่ ของแกทำกับข้าวทำแกงให้กินนะครับ
ครับ อืม
และระหว่างที่แกปีนต้นขี้เหล็กเก็บเก็บอยู่งั้นแกก็ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงคนทะเลาะกันอ่ะระหว่างกำลังเดินมาที่สระน้ำอะครับ
ครับ
แกก็ตั้งใจฟังแล้วก็มองตามเสียงก็เห็นเป็นครูมงคลกับพี่ซออะกำลังเหมือนว่าฉุดกระชากลากถูกันมาครับผม
อืม
เหมือนทะเลาะกันมาพอมาถึงคือครูมงคลก็ฉุดกระชากพี่ซอมาจนถึงสระพอมาถึงสระว่ายนะสระน้ำก็เหมือนแกก็ผลักพี่ซอให้ตกลงไปในสระน้ำอะครับ
เออ
แล้วแกก็โดดตามไปแล้วเหมือนก็ปลุกปั้มกันก็เหมือนครูมงคลแกจับคอพี่ซอ๊กดน้ำอะครับผม
โอ ย โอ๊ย
เหมือนก็คือว่าจับกดพี่ซอก็พยายามจะดิ้นสู้อะครับแต่ด้วยความแรงของเด็กกับผู้ใหญ่อะมันก็สู้ไม่ได้จน
อืม ๆ
จนพี่ซอก็นิ่งไปอะครูมงคลก็เลยขึ้นจากน้ำมาคือตอนนั้นอ่ะพี่เสิร์ชเห็นนะพี่เสิร์ชกลัวแล้วตกใจแล้วเผลอส่งเสียงร้องออกมาทำให้ครูมงคลเห็น
เออ
แต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้คือครูมงคลแกก็ไม่ได้ทำร้ายพี่เสิร์ชคือไม่ได้ฆ่าพี่เสิร์ชปิดปากแต่สั่งกำชับว่าห้ามพี่เสิร์ชบอกใครและคือพี่เสิร์ชอ่ะแกเป็นผู้ชายก็จริงแต่คือเป็นผู้ชายใจใจสาวอ่ะพี่พี่เป้คือแกเหมือนเป็นกระเทย
อืมๆ กูกลัว
ครับและสิ่งที่ครูมงคลทำก็คือทำก็คือลากพี่เสิร์ชไปที่บ้านพักครูแล้วก็
อืม ๆ เฮ้ย
ตุ๋ยพี่เสิร์ชด้วย
เฮ้ย โอ้โฮ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ โอ้โฮ เออ
ครับทีนี้พอเรื่องราวที่พี่เสิร์ชพูดออกมาคือนายตำรวจท่านนี้ก็บอกว่านี่มันคือความจริงพอชาวบ้านทุกคนได้รู้ถึงความจริงคือทุกคนอึ้งนิ่งไปเลยครับเพราะว่าครูมงคลที่พวกเขารู้จักก็คือเป็นพ่อพระเป็นคนที่แสนประเสริฐ
อืม
ในสายตาของพวกเขาแต่ใครจะคิดว่าเบื้องหลังที่แท้
โอ้โฮ
เบื้องหน้านักบุญที่แท้คือข้างหลังคือปีศาจอะไรเงี้ยครับทำกับเด็กได้ลงคออะไรเงี้ย
ครับ อืม
ทำให้ทุกคนรู้สึกผิดกับพี่ซอแล้วก็ลุงพลนะครับผม
ครับ
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับพี่เป้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีช่วงหนึ่งที่ ที่ลุงพลน่ะ เขาเอะอะโวยวายที่เมาเหมือนลักษณะเหมือนเมาแล้วเข้ามาจะทำร้าย
ครับ
ครูอะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็มีคนช่วยเหลือออกไป หลังจากนั้นก็ได้ไปพบกับศพร่างของลุงพลเนี่ยที่ผูกคอตายที่มันเน่าอืดแล้วอะ
ครับ ครับ
ระยะเวลาตรงเนี้ย คืออยากจะถามว่าเขา เอ่อ มัน มันห่างกันแค่ไหนอะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
แล้วศพที่เจออะ เขา ที่เห็นที่มัน ที่มัน มันขาด ที่มันเน่าเปื่อยจนหล่นลงมาเนี่ย เขาตายไปตอนสัก สักกี่วันน่ะ?
ก็คือจากสันนิษฐานก็คือหลังจากที่ว่ามีมีเรื่องทะเลาะกับครูมงคลแล้วก็
อ๋อ
เหมือนพอโดนชาวบ้านเขาทำร้ายแล้วก็สลบไปแต่พอชาวบ้านเขาก็เอาลุงพลกลับไปไว้ที่บ้านเหมือนพอแกตื่นขึ้นแกฟื้นขึ้นมาแล้วแกรู้คงจะรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
แกก็เลยคงจะตัดสินใจฆ่าตัวตายก็คือเหมือนจะตายมาประมาณสักหกหกวันเจ็ดวันได้มันก็
อืม
บวบอืมแล้วก็ พอเหมือนละร่างที่มันโดนแขวนคออยู่ใช่ไหมครับพอมัน
ครับ อือ
บวมๆอืดๆมันก็น้ำหนักมันก็ก็
ๆ เออเข้าใจครับ
ขาด
ที่ถามคือว่า
ครับ
นึกว่าเป็น นึกว่าลุงพลอะแกตายไปก่อนแล้วไป อาละวาดไง <chuckles>
ยังยังครับตายหลังตายทีหลังใช่ครับ
เออไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โฮ เท่ากับว่า อืม นะ คือ พี่ซอเนี่ยในเรื่องเนี้ย หนึ่งเลยนะ ต้องใช้คำนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องใช้คำนี้
ครับ
คือเขาเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างที่ อา หนึ่งเลยที่เขาอาจจะมีปมด้อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ แล้วก็ยังไปทำให้เขา ต้องมีตราบาปเข้าไปอีก
ครับ
หนำซ้ำ ตั้งท้อง
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าพี่ซอยังไม่เสียชีวิต ยังไม่ถูกฆ่า
ครับ
ถ้าท้องขึ้นมาเรื่อย ๆ หลักฐานมันฟ้องขึ้นมาเรื่อย ๆ อะ
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้น เนาะ
ครับ
ดังนั้นเขาก็เลยต้อง พี่อาจจะคิดว่า ผมอาจจะคิดว่าประมาณว่า อาจจะหาเรื่องทะเลาะกัน แล้วก็
ครับ
ใช้กำลังในการฆ่าปิดปากเสีย เพื่อที่จะไม่ให้หลักฐานน่ะ มัน มันชัดขึ้นเรื่อย ชัดขึ้น ชัดขึ้นเรื่อย ๆ อย่างงี้เสียมากกว่า
ครับ
โอ้โฮ นี่แหละครับ อย่างที่เรารู้กันเลย บางคนนะครับ ทำดี โอ้ เป็นพ่อ เป็นพ่อพระสำหรับคนทั่ว ๆ ไป หรือว่าในหมู่บ้านเลยนะ
ครับ
ทำบุญตักบาตร แต่หลังบ้านนะครับ หรือว่าหลังจากนั้นน่ะ เออ เปลี่ยน เปลี่ยนหน้ากากเป็นอีกตัวตนหนึ่งเลย เป็นซาตาน เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ครับ
มีเยอะนะ คนประเภทเนี้ยมีเยอะ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่เห็น
ใช่ครับ
เราไม่ได้เจอกับตัวเองนะ แล้วก็บางครั้งเรายังไม่รู้ตัวตนของเขา ดังนั้นนะครับ โอ้โฮ เรื่องเนี้ย เรื่องนี้ผมอยากให้มันเป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องที่คุณวุฒิ แต่งขึ้นมา หรือไปเป็นเรื่องเล่าที่คุณวุฒิอะฟังมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่ามันหดหู่มาก มันเศร้ามากกับเรื่องเนี้ย
ครับ
นะ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นอีกคนหนึ่งที่ อ่า ชื่อ ชื่ออะไรนะคุณวุฒิ ที่เขา มาเปิดเผยเออพี่
พิเศษพิเศษ
เออ คุณเสิร์ชเนี่ย ที่เขามาเปิดเผยอะ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าไม่ได้นายตำรวจคนนั้นนะ เป็นเบื้อง
ครับ
เป็น เป็นคนที่คอยเหมือนกับช่วยเหลือ แล้วก็ ให้ความมั่นใจกับเขาว่า ว่าจะไม่มีใครมาทำร้ายเขาน่ะ
ครับ
เขาก็คงเก็บเรื่องตรงเนี้ยเอาไว้จนตัวเองอะ โอ้โฮ จนตายอะไม่กล้ามาบอก
ครับเพราะว่าทำไมคือว่าทำไมพิเศษเขาถึงไม่กล้าพูดคือว่าคน เราอะ ถ้าเขามองใครแบบมองแบบปลื้มเทิดทูนแล้วอะ
อืม
ใครมาพูดข้อเสียเขาไม่ค่อยฟังหรอกครับเขาจะว่าเออใช่เขาจะหาว่าเออมึงจะจ้องไปอิจฉาเขาอะไรเงี้ยคือมันมีจริงๆนะการที่ว่าใครเขารักเขาชอบเทิดทูนใครอ่ะเขาจะมองไม่เห็นด้านไม่ดีเลยเขาจะเห็นแต่ด้านดีภาพลักษณ์ที่ดีอะครับ
โดนด่าด้วย อืมๆใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็น
ครับ
ถ้าเป็นยุคนั้น อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยแหละ
ครับ
แต่ถ้าเป็นยุคนี้ครับ
ครับ
เออ ผมยังอยากจะ ผมอยากจะบอกว่ามี มีหลักฐานมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ชัดเจนใช่
เออกล้องวงจรปิดเอย หรือ โอ้โห เนี่ยประชาชนเนี่ยคอยสอดส่องให้เป็นหูเป็นตาให้ เนี่ยคนประเภทเนี้ยมันถูกเปิดเผยออกมาได้ง่ายๆ
ครับ ครับ
เห็นป่ะ ข่าวเต็มไปหมดเลยคุณวุฒิเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังอะนะ เออ นะครับ เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ทำ ทำอะไรได้ เออ ใครที่ทำอะไรลงไปนะครับ ก็ได้ จะได้ผลแบบนั้นอะ กลับมาแน่นอนนะครับ โอ้ นะฮะ โอเค คุณวุฒิขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะ ขอบคุณมาก
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ก่อนวางสายคุณวุฒิดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้ครับพี่เป้เช่นกันนะครับผม
โอเคครับ คุณวุฒิสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ